สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองมาจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ แต่วันนี้มาจ่ายบิลค่าไฟฟ้านะคะ เราเข้ามาตรงแอป shop Genix ตรงนี้ก่อนนะคะ กดเข้าไปเลย อพอมาหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เราเข้ามากดตรงนี้นะคะ กดไปเลย ก็จะเข้ามาใน Lazada นะคะ มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วให้เรากดข้างล่างนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ กดไปเลย อ่า พอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเปิด อ่าแล้วก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนไปอ่าให้เลื่อนลงมา ตรงที่ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกดไปเลย อ่าแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ขึ้นมาหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าวิธีการหาบัญชีอ่าหมายเลข ให้เราไปกดตรงหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ ในบิล ของการไฟฟ้าเขาจะแจ้งไว้นะคะ ว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ถ้าเราไม่รู้ก็ให้เราไปกดวิธีการหาบัญชีอ่ากดวิธีการหาบัญชี อ่ากดตรงนี้วิธีการหาบัญชีแล้วทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นตัวอย่างให้เราดูว่า ในใบแจ้งของการไฟฟ้านะคะ นี้เราก็กดปิดก่อน ปิดไปก่อน แล้วเราก็เอาหมายเลขนี้นะคะ อ่าเราก็เอาหมายเลขนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้อ่าใส่ตรงนี้เลยหมายเลข อะไรนะ ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสองอ่าแล้วเราก็เช็คอีกทีว่าถูกต้องไหมถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องเราก็ไปกดชำระเงิน ชำระเงิน ก็จะขึ้นชื่อนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อของผู้ใช้ไฟฟ้าหรือว่า อันนี้จะเป็นบิลนะคะ บิลที่ค่าไฟนะคะที่แจ้งมานะคะ ยอดถูกต้องนะคะ ให้เรามากดชำระเงินตรงนี้นะคะ อ่าพอยอดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกวิธีการชำระเงินก็คือบัตรเครดิต ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม อย่างนี้แหละค่ะ คือบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานี่แหละ อันนี้คือขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะมาชำระค่าไฟคือ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แค่ครั้งแรกที่เรามาพิมพ์ชื่อแล้วก็เลขบัตรนะคะ เลขก็คือเลขของเรานั่นแหละค่ะ บัตร เอ ที เอ็ม ของเรานี่แหละ หมายเลขทั้งหมด สิบหก หลักตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า หมายเลขนี้แหละเราก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็พิมพ์ชื่อของเรานะคะ หมายเลขบัตรอ่ะเดี๋ยวขอพิมพ์หมายเลขบัตรกันแป๊บนึงนะคะ หมายเลขบัตร อันนี้ของของใครของมันนะคะ ไม่ต้องพิมพ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็พิมพ์ชื่อของเรานะคะ ผู้ถือบัตรก็เป็นบัตรของใครของมันนะคะ บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ อ่า นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หมายเลขบัตร อ่า ก็คือหมายเลขสิบหกหลักนะคะ แล้วก็ชื่อของผู้ถือบัตรนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้ว อ่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้ก็คือวันหมดอายุของบัตร เขาก็จะมีแจ้งให้นะคะ อ่ะ อันนี้วันหมดอายุ นี่นะคะ ตรง ซี วี วี ตรงนี้คือ ศูนย์ สาม ห้า เนี่ย ของใครของมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็มาพิมพ์ของเราด้านหลังบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะคะ กดตรงนี้นะคะ กดเสร็จแล้วก็ไปที่ save card ของเรา save ไว้ เราจะทำแค่ครั้งแรกนะ เพราะว่าครั้งต่อไปเราจะไม่ต้องเข้าแบบนี้ละ เราก็ไม่ทำแบบนี้ละ เออ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกดตรงคำว่าสั่งซื้อ อ่า อ่า พอเราไปกดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะแจ้งเข้ามาใน เขาจะหักไปเองนะคะ จะหักในบัญชีของแอปธนาคารเราไปเองเลย ก็จะแจ้งเข้ามา ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้แจ้งเข้ามาละ อันนี้ยอด ยอดนี้นะคะ อ่า อ่า ก็จะแจ้งเข้ามา อันนี้ก็คือเขาหักไปแล้วจากในบัญชีของเรานะคะ เมื่อกี้ค่าไฟก็คือ หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบสาม บาทใช่ไหมคะ เขาจะแจ้งเข้ามาแล้วว่า อ๋อ หักไปแล้วนะคะ หักไปแล้วนะคะ ยอดนี้นะ ยอดนี้ที่เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบสาม บาทนะคะ